นะขาตั้ง ต้องการคนช่วย ลงไปคนหนึ่ง เดี๋ยวมาช่วย จับเครื่องก่อน ครับครับ ถ่ายรูปหน่อย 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 ลงทางน้ำลึกไหมนะผมว่ายกขึ้นมายากอ่ะลงทางน้ำง่ายกว่า คนเป็นไรไหมนะ
ผมไม่เป็นเพราะถาวรรับอยู่
ลงทางน้ำง่ายกว่า
พลิกรถกลับไปทางนู้นเลยดีกว่า ให้พลิกกลับไปเลยพลิกกลับไปเลย
ยกลากอย่าไปพลิก เดี๋ยวไอ้อะไรมันจะหักจะแตกยกแล้ว
ลากออก
ยกแล้วลากออกทางนู้น เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
นายาขยับก่อน
ระวังหลังนะโอ้
นั่น
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปช่วยคน
เดี๋ยว
ลากมา ลากมาก่อนนะ
แล้วที่จะหล่นเพราะไอ้ล้อตก
น้ำลึกไหมครับน้ำลึกไหม
มันเปิดร่อง
เข็นได้เข็นได้ มีใครขับปะเข็นได้เลยดีไหม ขับไปอ่ะขับไป สตาร์ท มันติดเกียร์นะ อ่ะ ได้ยัง
พวกนั้นเสียหลักพยานลงเลย
on off ทำงานอ่ะ พัดลมเฮ้ยพัดลมยังทำงานอยู่เลยอ่ะ
ร่วงครับ
อ่ะ อันนี้คืออะไร คอมเลยนะ
เดี๋ยวเหรอ
น้ำมึก คอมเลย เดี๋ยวผมช่วยประคองไป
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมขี่เป็นไหนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวช่วยประคองไป
น้ำหมุนล้อหน้าออก
กินหนึ่งกินหนึ่ง กินหนึ่งกินหนึ่ง ใส่เกียร์ไม่ได้อะ ผมบีบคลัตช์แล้วมันติดนะมั้ง
มันติดมันไม่ถอนให้ มันอยู่ท่านี้ เอาเหรอ ให้มันเหลือ
เดี๋ยวก็เปียกอีกนะ
ได้แล้ว อยากไม่ขึ้นเหรอ
เรียบร้อย
ใครมาเรียกไม่ได้ยินนะ
ระวังหน่อยแล้วกันนะตรงเนี้ย
โอ้ยแต่ตะกี้ก็ลืมนะพอไต่ในนี้ ตกแล้วก็มาดีกว่า
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ได้ลงได้นี่
มาถึงขนาดนี้ต้องลงแล้ว
เดี๋ยวรถ
เอาละแบงค์นี้
ไปสองดอกแล้ว ยังมีเถาวัลย์
โชคดีนะนานไม่เป็นไร
ครับ มีเถาวัลย์รับอยู่ นึกแล้วพอขึ้นนั่นมามันเซ พอขึ้นบนตั้งตัวแล้วยานหวาน
เมื่อกี้กาดแทนผมยังติดไอ้ต้นไม้เลยนะ มันดีดออกมา ไอ้กาแทนผมติดอ่ะติดต้นไม้ชนปึ๊ดแล้วมันเฉือนมา
แต่พอต้นไม้ก็จบ
มัน ช่องมันน้อย
ไม่ถ้าเขา
ถ้าแฮนด์ใหญ่ๆแบบระยะนี่แบบจะได้เรื่องถ่ายแล้วถ่ายแล้วอยู่
มานี่ป่ะ
ถ่ายอยู่
ไม่นะโอจะมาทางนี้ป่ะต้องไปช่วย
มาลายนี้ก่อนนะ
เหลี่ยมไง
ไหลขวาไหล
ลายขวานะ
ไหลขวามาไหลขวามา
มันมีท่อนไม้ด้วย นี่รถ
โอมาไหนอะ
พื้นที่
โอ้โห
เยี่ยม
โอมานี้เนี่ยโอมานี้เนี่ยก็ไป
แล้วมางี้
ประคองไหลป่ะประคองไหลป่ะขึ้นเลย
มันชนพอดีอะนะตรงต้นไม้อะ
ไม่แกไม่ปิ้น ไอ้ขี่ฉลาดแกไม่ปิ้น
หมดยัง
ได้ด้วย ไม่จะขึ้นมาแล้วก็มาบล็อกไว้นะแล้วค่อยมานะไม่มีอะไร
หมดยัง
หมดแล้ว
เราขึ้นมาแล้วเสียงอะไร เฮ้ยอยู่
เฮ้ยอยู่นี่
มันครบทุกรถ มันจริง มันจริง